ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
วันนี้ได้เหรียญปราบมารมานะสวยมาก สวยสวยสวยมากเลย อือหือ ยังกระทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า เกินกว่าหกตัวขึ้นไป นี่มากมายมหาราชเลยเนี่ยนะ สวยมากเลย แล้วก็ ส่งต่อกราบอาราธนาไปไว้ในศูนย์กลางกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นี่ไหมจ๊ะเพราะท่านปราบมารอยู่แล้ว แต่เหรียญปราบมารมีรูปของท่านเนี่ย พอกราบอาราธนาท่านท่านก็แวบเอาเข้า กลางกายท่านเลย แล้วท่านก็สั่งงานทีมงานท่านด้วย แล้วท่านด้วย ซ้อนไปเลย ไม่ใช่เป็นของขลังแต่เป็นของขวัญให้สำหรับทุกคนคือของขลังนี่ก็จะเสกด้วยคาถาคมอะไรต่างๆนั่น เสกด้วยคาถานู่นคาถานี่อะไรต่างๆแต่อันนี้เหมือนบวชพระ คือผู้จะจะบวชจะต้องเป็นพระอุปัชฌาย์ ถ้ายุคต้นศาสนาก็ต้องเป็นพระบรมศาสดา เอหิภิกขุปสัมปทาจงเป็นพระภิกษุมาเถิดเห็นไหมจ๊ะ นี่ท่านก็จะส่งเหรียญนี้ไป ในกลางนี่นะ ท่านก็จะทับทวีกายของท่านนับกายธรรมของท่านไม่ถ้วนเลยนะ ไปเลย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  อย่าให้เราพอนี่ นี่นี่อ่าต้องต้องถามเรตติ้งกัน เช็คเรตติ้ง นี่ ท่านก็จะส่งเข้าไปเลย เข้าไปกลางกายของท่านแล้วมันจะปุ๊บเนื่องจากท่านชำนาญวิชาธรรมกาย กายท่านเยอะ เหรียญทั้งหมดก็จะถูกส่งไปตรงนั้น อาจจะ ซ้อนเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วท่านก็จะส่งต่อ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 แล้วท่านก็จะไปอาราธนา พระธรรมกาย ที่เข้าที่ผ่านเก่าก่อนกว่าเก่าแก่ เก่าแก่ว่า เก่าแล้วนะ แต่เก่าก่อนนี้อีกเออก็ไม่รู้จะใช้คำว่าไง คือไปเรื่อยๆ คือพระธรรมกายเนี่ยจะมีลักษณะตรงข้ามกับกายมนุษย์นอกจากได้ลักษณะมหาบุรุษแล้ว ยิ่งนานวันยิ่งใส ยิ่งสว่างกายยิ่งใหญ่ยิ่งมีอานุภาพมากส่วนกายมนุษย์เราเนี่ยยิ่งนาน ยิ่งแก่เห็นไหมจ๊ะคือเหี่ยวลงมาเรื่อยๆนะ จากตึงๆตึงๆเนี่ยมันหล่นลงมาหมดเลยหล่นหล่น เนี่ยมันมันจะเหี่ยวเหี่ยว นั่นจะยิ่งสว่างยิ่งมีบารมีมาส่งต่อไปเรื่อยๆถ้าจะไปกราบทูลไปเรื่อยๆก็จะส่งต่อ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 ไป แต่ละองค์ท่านก็จะเอาไปแยกธาตุนะ เหรียญเนี่ย จากตายตายเพื่อจะเอาธาตุเป็นใส่ ทำให้เป็นขึ้นมาไง เพราะเหรียญที่ธาตุตายนะ เนี่ยธาตุตายอย่างนี้ก็ธาตุตายธาตุตายไม้กระดานเนี่ยตอนเป็นต้นไม้ก็มีธาตุเป็น แต่พอธาตุเป็นออกก็ธาตุตายมนุษย์เรานี่ก็มีธาตุเป็นธาตุตาย พอธาตุเป็นออกจากตัว กายมนุษย์ก็ตายเหมือนท่อนไม้ก็ทิ้งไว้ในป่างั้นแหละ นี่เห็นไหมจ๊ะ ต้องเอาไปแยก ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุแยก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  เพื่อจะทำให้เป็นจะเป็นมันจะต้องมีมีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้ นี่ อยู่ตรงนั้นน่ะ แยกไปเรื่อยแยก ไปเรื่อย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  พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอจะเป็นมันจะบุ๊บเข้ามาเลย อ่ามีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีรู้ แล้วก็ ท่านก็จะอาราธนาตตตตตก็ไปนะ ให้มาถ่ายทอดถ่ายทอดลงมารักษา ผู้ที่เป็นเจ้าของ แล้วก็ท่านจะสั่งกำกับเลยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของเท่านั้นจึงมารับ นี่รับแทนไม่ใช่ ตั้งผู้ที่เป็นเจ้าของ จึงมารับแต่ครูไม่ใหญ่ไม่อยากพูดเลยเนี่ยอยากให้พูดไหมเนี่ย อืม นี่ แต่มันฝืนความรู้สึกมันไม่อยากพูดนะ ทำไงดี ก็พูดทั้งๆที่ คือที่พูดเนี่ยเพราะกลัววัดแตก เพราะกว่าจะสร้างได้มันนานมันเยอะ แต่เรื่องจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ ผู้ที่เป็นเจ้าของก็จะต้องมารับด้วยมือ ซึ่งจะมอบโดยพุทธบุตร และพุทธบุตรทั้งหมดที่จะ เป็นผู้มอบเนี่ยท่านจะเอาไปกลั่นทั้งหมดเลยพระเดชพระคุณหลวงปู่เราเนี่ย เพื่อท่านจะได้มอบสิทธิให้เป็นตัวแทนท่านในการมอบของหยาบให้กับผู้มีบุญ ที่เป็นเจ้าของตรงนี้แหละ นี่ไง นี่อืมแล้วท่านก็จะพอใครได้รับไปคราวนี้ท่านก็จะเติมบุญเติมบารมีเติมก็ไปเรื่อยเติมรัศมีเติมกำลังเติมฤทธิ์เติมหน้าเติมสิทธิเจ็บขาดเติมสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย บุญศักดิ์สิทธิ์อะไรเยอะแยะ นี่ทำความปรารถนาไว้แต่ถ้าใครได้รับเหรียญของท่านไปแล้วตั้งไว้ในกลางกาย หลับตาลืมตาเห็นท่าน ชัดใสแจ่มอยู่กลางกายเนี่ยอาราธนาไปเลย ว่า ประกอบธุรกิจการงานนี้ขอให้ประสบความสำเร็จขอ เหรียญปราบมารของพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลบุคคลพบวิชาธรรมกายช่วยทำความสำเร็จพอพูดตรงนี้ปั๊บเสียงดังเลยเพราะว่า ปฏิภาณทำผังสำเร็จติดไว้ในกลางกาย เสียงอันนี้ก็จะดังก้องไปถึงอายตนะนิพพานตรงนั้น ของผู้ผลิตของขวัญนี้ขึ้นมา นี่ไงผลิตของขวัญตรงนี้ขึ้นมาเลย และผู้ที่มอบพุทธบุตรนั่นน่ะ ก็จะเป็นตัวแทน บุญนี่ก็จะผ่านจากตัวท่านเลยเพราะนั้นท่านจะเป็นต้นบุญ นี่ไหมจ๊ะ นี่เราก็มารับเหรียญอันนี้ไป บุญก็จะชาร์จไปที่ตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะเกิดขึ้น นี่อานุภาพแห่งบุญไหมจ๊ะ แต่ต้องให้ยิ่งถ้าเห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่กลางกายตลอด โอ้โหไม่ต้องแรงกันแล้วนี่ เชื่อมสายสมบัติเชื่อมความสำเร็จ เชื่อมความสุขความสำเร็จในชีวิตได้ อย่างมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากพูดเพราะกลัวมากันเยอะ และเหรียญเรามีจำกัดนะ เฉพาะผู้มีบุญที่มาเฉพาะวันนั้น นี่ เอาเรียกว่า รวมเลย ตกลงว่าจะมาหรือไม่มา นี่พอได้รับไปแล้วเราก็ต้องไปสัมมาละหังสัมมาละหังไปเรื่อยๆดังไปถึงนิพพานเลยสัมมาละหังนี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านทำนะไม่ใช่ครูไม่ใหญ่นะครูไม่ใหญ่ได้แค่ไปกราบอาราธนาท่านเดชคุณหลวงปู่ช่วยหน่อยครูไม่ใหญ่ทำไม่เป็น ท่านก็ไปว่าอะไรท่านก็ อย่างนี้ไง เดี๋ยวท่านก็โอ้เยอะแยะ จะสนุกกันใหญ่เลยวันที่เจ็ดนี่แหละ อืม เพราะฉะนั้นที่ชิงก็ชิงกันไป ส่วนที่เชิญก็มาเชิญนะจ๊ะเราแบ่งเราแบ่งกันทำบุญ แบ่งหน้าที่กันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะของเป็นวันศาสตร์นี่วันที่ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติละโลกไปแล้ว นี่ไงล่ะจ๊ะ โอ้วันนั้นโอ้ยจะสนุกกันใหญ่เลยเพราะนั้นเราเหลือเวลาอีกกี่วัน สิบสองวันนะจ๊ะสิบสองวันนี่หนึ่งโหลนี่ รักษาใจให้ใส ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ทุกอนุวินาทีเลยหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอย่างนี้ แล้วท่านก็จะซ้อนเชื่อมสายสมบัติ และยิ่งวันนั้นใครทำบุญด้วย นะจ๊ะ เพราะเหรียญนี่เราแจกฟรี แต่ใครเกิดกุศลศรัทธาอยากจะไปเชื่อมสายบุญกับท่าน ก็ตามสะดวกไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์นะจ๊ะทำน้อยก็ได้น้อย ทำปานกลางก็ได้ปานกลาง ทำมากก็ได้มากไอ้นี่มันแล้วแต่เราจะออกแบบชีวิตอยากจะเป็นจุลเศรษฐี อยากเป็นมหาเศรษฐีหรืออยากเป็นบรมเศรษฐีมันก็แล้วแต่เราแหละ